ไปดูบรรยากาศที่หาดสมิหลากันบ้างค่ะ วันฮารีรายอและวันหยุดสุดสัปดาห์บริเวณชายหาดสมิหลานะคะ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซีย เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวด้วยรถบัสและรถยนต์ส่วนตัว ส่งผลให้บรรยากาศการท่องเที่ยวชายหาดสมิหลาคึกคักตลอดทั้งวันค่ะ ที่บริเวณชายหาดสมิหลาค่ะจังหวัดสงขลาตลอดทั้งวันมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ชายหาดสมิหลาคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะที่บริเวณนางเงือกทอง สัญลักษณ์ชายหาดสมิหลา นักท่องเที่ยวเข้าคิวถ่ายรูปเหมือนเช่นที่ผ่านมา เนื่องจาก 2 ปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียไม่ได้เข้ามาด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็เป็นช่วงวันหยุดยาวค่ะนักท่องเที่ยวชาวไทยก็เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดสมิหลาเช่นเดียวกันส่งผลทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายเครื่องดื่มรวมไปถึงขายอาหารประเภทกุ้งทอดปูทอดรวมไปถึงหมึกทอดนะคะก็ขายดิบขายดีค่ะรวมทั้งร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็ขายของที่ระลึกกว่า 20 ร้านมีลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อเพื่อนำกลับไปเป็นของฝากให้กับญาติพี่น้องด้วยค่ะ
และคาดว่าในช่วงวันท่องเที่ยวเยี่ยมญาติของเทศกาลฮารีรายอค่ะจะมีนักท่องเที่ยวจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะส่งผลให้ชายหาดสมิหลากลับมาคึกคักอีกครั้ง และมีเงินหมุนเวียนเข้ามาฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังมีการเปิดประเทศ และมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย สิงคโปร์และอินโดนีเซียเข้ามาท่องเที่ยวตามปกติแล้วค่ะ